สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะคะ ตัว G-Shock ที่เราสั่งไปนะคะ จาก jd central เนาะ ก็วันนี้มาถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยจ้า ตามที่เราบอกไปเนาะ ราคาที่เราได้มานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ก็สภาพกล่องก็บุบบุบบี้บี้นิดนึงนะคะ มีแบบ หลุบๆเข้าไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ร้านร้าน casio เนาะ อาจจะแบบว่า ขนส่งหรือว่าไม่ก็ตัวกล่องอาจจะบางไปนิดนึงนะคะ โอเค มาเปิดดูพร้อมกันเลยท่าทุกคนนี่ เป็นที่ตัวกล่องนะ เราว่าตัวกล่องอาจจะบางนะคะ มันก็เลยบู้นะคะ แต่ว่าเขาก็ห่อ กันกระแทกมานะจ๊ะ ทางร้านนะจ๊ะ นี่แบบนี้เลย มี แบบนี้ แล้วก็มี นี่นะคะ มีใบเสร็จ นี่ก็จะเป็น เจ ดี ของ เจ ดี นะคะ นี่ราคา หนึ่งห้า สามเก้านะคะ มันไม่ใช่ห้าพันสี่เนาะ มันแบบ มันเป็นราคาเต็มมั้ง อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นจาก ซี เอ็ม จี นะคะ ใบเสร็จจาก ซี เอ็ม จี Central Trading สำนักงานใหญ่นะคะ แต่ราคาตรงนี้มันเขียนว่า พันหก นะคะ อืม ก็เราได้ส่วนลดเนาะ ก็เป็น หนึ่งห้าสามเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ตื่นเต้น เราจะบอกว่าอันเนี้ยเป็น G-Shock เรือนแรกของเราในชีวิต ในชีวิตเลยนะ เอาจริงไม่เคย ไม่เคยใช้นาฬิกา G-Shock นะคะ แต่ว่า Casio เคยใช้เนาะ เอ ดี ไฟว์ แล้วก็ Casio ธรรมดาเคยใช้อยู่นะคะ แต่ว่าตัว G-Shock นี่ อันนี้เรือนแรกเลย เพราะว่า สมัยก่อนนะไม่ค่อยไม่มีตังค์ซื้อนะคะ เรารู้สึกว่ามันแพงเนาะ แต่ว่าอันนี้ราคา ราคาดีงามพระรามหกนะคะ ก็เลยลองดูสักเรือนนะคะ ตอนปัจจุบันนี้ที่เรากดเข้าไปดูนะคะ ก็มันขึ้นว่าสินค้าหมดด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่อง เป็นกล่องกระดาษข้างนอกนะคะ นี่ ก็อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะคะ GA นะคะ นี่รุ่น GA แปดหนึ่งศูนย์ บี หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่ง เอ เก้า ดี อาร์ นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย since หนึ่งเก้าแปดสาม นะคะ ยี่สิบบาท เรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันทาดาทาดา อ้าว ไม่มีกล่องเหล็กนะคะ หรือว่ามีข้างใน อันนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือนะคะ หนาขนาดนี้ อันนี้แล้วก็มีใบ ซี เอ็ม จี นะคะ แล้วก็มีใบแบบนี้นะคะ เฮ้ย กล่องเหล็กอยู่ข้างในทุกคนเราคิดว่าไม่มีซะแล้ว เป็นกล่องเหล็กนะคะ กล่องเหล็กทีนึง กล่องในกล่องในกล่องนะคะ นี่เลย กล่องเหล็กนะคะ อันนี้ก็จะมีรหัสอะไรสักอย่างนะคะ อยู่ข้างใต้ ทาดา มาเปิดพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทริง ทริง อ่ะ ยังไม่หมดอีก ทริง แล้วก็ ทริง ทุกคนออกมาแล้ว แล้วก็มีถุงอันนี้อีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย ไม่ ไม่ใหญ่อย่างที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าใหญ่มาก ทุกคนไม่สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรหัสนะคะ GA แปดหนึ่งศูนย์ บี หนึ่งเก้า หนึ่ง เอ เก้า ดี อาร์ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโค้ดของมันนะคะ นี่มีไฟด้วยทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึง เห็นปะ เห็นไฟปะ ไฟสีขาวคน โอเค ไฟติดนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาปรับตั้งค่านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว ไปดูใน YouTube มานะคะ แต่ไม่รู้ว่าปรับยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ข้อมือเราให้ดูนะคะ ว่าแบบมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแกะตัวนี้ออกก่อน ที่เราสั่งอันนี้เป็นสีตัวตัวเนี้ยเป็นสีทองเนาะ อีกรุ่นหนึ่งอีกอีกอันนึง คือในรุ่นเดียวกันอะของร้านเนี้ยมันมีสีโรสโกนะคะ อีกสีหนึ่ง เอาไม่ออกนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอพอสไว้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่า ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ก็เอาออกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูช้าๆอีกทีนึงนะคะ นี่เป็นสีทองนะคะ สีทองหมดเลย แล้วก็ข้างหลังมีสติกเกอร์ ซี เอ็ม จี นะคะ แบบนี้ คือที่เห็นจากตาตอนนี้มันเป็นดำแบบ มันไม่ดำสนิทอะทุกคน คือดำสนิทมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ในกล่องนี้คือดำสนิทถูกปะ แต่เนี้ยมันไม่ใช่สีดำสนิทขนาดนั้น มันจะออกแบบเป็นดำด้านแล้วก็ดำ ดำ ดำหม่นอะจะออกไปทางเทาด้วยซ้ำนะคะ เหมือนเทาเข้มนะทุกคน อืม ตัวแบบ ตัวนาฬิกาก็แบบว่าไม่มีรอยไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูเนาะ เราตัวเราเองเราเป็นคนข้อมือเล็กมากนะคะ ข้อมือเล็ก เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใส่ออกมาแล้วมันจะล้นล้นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงอะไหล่นี้ก็เป็นสีทองเนาะ นี่ทุกคนเห็นไหมเราใส่แบบ จะสุดไอ้หมุดที่เขามีเลยอะ เอาแค่สามก็พอเนาะ นี่ทุกคน ยังไงบ้างคะ นี่ เดี๋ยว ทาดา เราข้อมือเล็กนะดู ไม่ไม่ถือว่าใหญ่มากนะทุกคนแบบ ก็สวยนะ สีแบบดำทอง นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดหน้าปัดให้ดูนะคะ ว่าแบบมัน มันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราถอดออกก่อนละกัน ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้แหละเนี่ย สวยอะทุกคนพันพันห้า พันห้าถูกกว่า ไอ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ที่เราซื้อมาอีกนะคะ เราซื้อนาฬิกา ซี ซี มาด้วยนะคะ เมื่อประมาณ สิ้นปีที่แล้วนะคะ นี่เรามาวัดให้ดูนะคะ เป็นเซนไว้กันเนาะ สี่ ประมาณสี่ สี่จุดเจ็ดนะคะ สี่จุดเจ็ดเซนนะคะ ประมาณนี้ สี่จุดเจ็ด ก็คือ สี่สิบเจ็ดมิลอะประมาณนั้นอะนะคะ จากนี่ไปถึงนี่นะคะ ก็ สวยงามทุกคน ก็ดำแบบดำด้านดีนะคะ แบบไม่ใช่ดำสนิทก็สวยอะแล้วก็มีกดตรงนี้ เราว่าสวยเลยนะคะ ถูกใจนะคะ แล้วก็มีแบบ สีทองตรงนี้เขียนว่า G-Shock นะคะ เดี๋ยวเราไป ตั้งค่าตามคลิปก่อนนะคะ มีคนสอนตั้งค่าอยู่นะคะ อันนี้คือสวยมากอะทุกคนแบบถูกใจอะเรือนแรกในในชีวิตเราเลยนะ อันนี้ สวยมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย